ตอนเกือบหกโมงเย็นนะฮะที่ป้ายรถเมล์ หน้าโรงเรียนวัดบางนาบุญนะครับอยู่ที่ถนนปทุมกรุงเทพนะครับอยู่ในพื้นที่ของสภ.เมืองปทุมธานีนะฮะปรากฏว่าอยู่ๆก็มีเด็กนักเรียนผู้หญิง ถูกปืนยิงนะฮะ
อืม
เข้าที่คอ
อุ้ย
ตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนะฮะน้องที่ถูกยิงเนี่ยชื่อเด็กหญิงสุมิตราปุเลตังอายุสิบสี่เองนะฮะ แล้วน้องเขาก็ยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าโรงเรียนนะฮะแล้วอยู่ๆก็ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีดำ ไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้หมายเลขทะเบียนนะฮะขับมาผ่านตรงหน้าป้ายรถเมล์แล้วก็ลดกระจกลง แล้วยิงปืนใส่เข้ากลุ่มนักเรียนเลยนะฮะ
อืม
กระสุนเนี่ยไปถูกที่บริเวณลำคอของน้องสุมิตรานะฮะ แล้วรถคันนี้ก็เร่งเครื่องหนีไป ไม่รู้สาเหตุไม่รู้อะไรเลยนะฮะ น้องคนนี้ตอนนี้อาการสาหัสนะฮะโดนโดนเข้าที่ลำคอด้านขวา
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ เลิกเรียนเด็กก็มายืนรอรถเมล์
จะกลับบ้าน
ที่หน้าป้ายรถเมล์เหมือนกับเด็กนักเรียนทั่วๆไป
จะกลับบ้านใช่ไหม
อืม
ครับ
อ๋อระหว่างรอรถกลับบ้าน
นี่นะฮะ
มันจงใจมายิงหรือว่า
น่าแปลกมากนะครับ
เคยมีเรื่องกับใคร
ท่านผู้ชมครับกรณีของเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นที่บาเจาะนราธิวาส
ครับ
นะฮะซึ่งทางด้านของกองกำลังนะครับไม่ทราบฝ่ายได้เข้ามาหวังจะบุกถล่มหน่วยของทางทหารนะครับก็คือฐานปฏิบัติการกองร้อยปืนเล็กที่สองนะครับแล้วก็มีคนเสียชีวิตไปสิบหกคนนะครับ
ใช่ฮะ
เรื่องนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะฮะในวันเดียวกันเลยนะครับรองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมอยู่บำรุงก็ไปให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ ไป จะมุ่งไปในการเยียวยานะฮะครอบครัวของสิบหกศพนั้นนะฮะ
อืม
ในขณะที่คนอื่นเนี่ยก็ก็ให้กำลังใจชื่นชมลงไปในพื้นที่นะฮะให้กำลังใจทหาร
ครับ
แต่คุณเฉลิมเป็นคนเดียวนะฮะที่พูดออกไปในอีกมุมหนึ่ง
อืม
นะฮะก็ก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะต่อครอบครัวของสิบหกคนนั้น
ครับ
แล้วก็รัฐบาลก็จะเยียวยานะช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์
อืม อืม
เรื่องนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยนะฮะว่า คุณเฉลิม พูดเร็วไปไหม
ใช่
นะฮะพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ มันดูสวนทางกับอารมณ์ความรู้สึกของทหาร
ครับ
นะฮะที่เพิ่งจะปฏิบัติหน้าที่ในการตรึงฐานเอาไว้แล้วก็ตอบโต้แล้วก็วิสามัญไปสิบหกคนนะฮะแล้วก็ตรวจสอบก็พบนะฮะว่าสิบหกคนนั้นก็เราก็ทราบแล้วมโรซอนั้นเป็นแกนนำซึ่งมีค่าหัวสองล้าน
ครับ
และเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการแบบนี้มาหลายที่รวมทั้งยิงครูชลธีด้วยนะครับ
ครับ
แล้วหลายคนก็แต่งชุด เป็นทหารปลอม
อืม
นะฮะแล้วก็พบอาวุธปืนพบเสื้อเกราะพบเชือกพบโซ่เหมือนกับว่า เหมือนกับจะมายึดและอาจจะจับทหารมัด
อืม
นะฮะต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็ พอนึกถึงคำพูดของคุณเฉลิมที่จะเยียวยาเยียวยาแล้ว หลายคนก็รู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
ใช่
นี่ฮะวันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันอย่างมาก
ครับ
และคุณเฉลิมก็ได้ชี้แจงในประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับว่าได้ให้นโยบายกับเลขาธิการสอบต.ก็คือ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับแล้วก็ผู้ว่านราธิวาสไปชี้แจงนะฮะว่าคือรัฐบาลไม่คิดซ้ำเติมผู้เสียชีวิตและขอแสดงความเสียใจเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดเพราะเป็นคนไทยด้วยกันและไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนก็แบ่งแยกไม่ได้ให้เลขาธิการสอบต.หาทางเยียวยาว่าจะทำอย่างไรได้บ้างเพราะครอบครัวของคนร้ายเขาไม่มีส่วนรู้เห็นมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวส่วนจะเยียวยาในรูปแบบไหนนั้นเป็นอำนาจของสอบต.นะฮะเพราะมีงบประมาณ แล้วก็มีเครื่องมือเครื่องใช้แต่ไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปให้อย่างเดียวนะฮะอาจเยียวยาด้านจิตใจก็ได้นะครับถ้าใครไปคิดว่าจะให้เงินอย่างเดียวนั้นเข้าใจผิดนักข่าวถามว่า มีการเปรียบเทียบกับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปีห้าสามคุณเฉลิมบอกเป็นคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกันการเยียวยายังไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ชัดเจนว่าจะทำยังไงนะเพราะมี
ครับ
บางกระแสข่าวก็พูดคุยกันไปถึงโอ้โหนี่มันจะมาถล่มมันจะมาฆ่าทหารไทย
ครับ
หลังจากที่มันวางคาร์บอมหลังจากที่มันสังหารครูไปเนี่ย มันจะได้กันครอบครัวละเจ็ดล้านห้าเลยเหรอ
อืม
ใช่ไหมก็ก็มีตัวเลขออกมา
ใช่
อย่างนี้นะฮะ ก็ก็ถามนะคุณเฉลิมก็เลยบอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงตัวเงินอย่างเดียวนะครับนักข่าวถามว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะให้ความปราณีกับคนที่ควรปราณีมากกว่าคนร้ายที่คิดจะไปฆ่าประชาชนฆ่าครูหรือเปล่า คุณเฉลิมบอกเราเยียวยาครอบครัวเขาและคนที่เสียชีวิตไปนั้นบางส่วนเกิดจากการเข้าใจผิดในความเชื่อดังนั้นการกระทำของผู้ก่อเหตุเป็นเรื่องเฉพาะตัวอย่าเอาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผู้นำครอบครัวต้องเห็นใจและเอื้ออารีต่อกันนี่ฮะคุณเฉลิมยังยืนยันนะฮะ
อืม
ยังมุ่งหน้าสู่การเยียวยาท่าเดียวเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับคุณประมุขละมุนนะฮะวันนี้ก็มีการเชิญผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเครือข่ายเกษตรในพื้นที่มาพูดคุยกันนะครับแล้วช่วงหนึ่งท่านผู้ว่าก็บอกนะครับว่าตอนนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าจะมีการเยียวยาให้กับคนร้ายสิบหกศพนั้นเจ็ดล้านห้า
ครับ
อืม
คนละเจ็ดล้านห้าให้ครอบครัวไปนะครับ
ครับ
มีประชาชนสอบถามกันเข้ามามากเลยนะครับ ทางผู้ว่าก็เลยทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าในประเด็นผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ยิงตายนั้นมีหลักฐานชัดเจนจะไม่มีการเยียวยา
ครับ
ไม่มีการเยียวยาเลยนะครับ
ครับ
อืม
ไม่มีการแยกแยะแบบรองนายกเฉลิมว่าเยียวยาครอบครัวไม่มีเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้แตกต่างจากกรณีตากใบที่มีการชุมนุมตามหลักประชาธิปไตยแต่ต้องสงบสันติเพียงแต่ระหว่างการควบคุมตัวทำให้เสียชีวิตอันนี้ไม่เหมือนกับตอนนั้น
อืมอืม
ใช่ครับ
นะฮะไอ้นี่มันจะเข้ามาฆ่าทหารนะฮะ
ครับ
เข้ามาเนี่ยอาวุธสงครามเลยนะครับแต่คุณเฉลิมก็ไปบอกว่าอย่าเอาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งความจริงเนี่ยไม่มีใครเนี่ยเอาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะฮะพูดก็พูดเถอะไม่มีใครคิดถึงครอบครัวเขาเลย
ใช่
ครับ
นะครับไม่มีเลย
อืม อืม
นะครับทุกคนเนี่ย มีแต่ชื่นชมทหารมีแต่คุณเฉลิมนี่แหละฮะไปพูดในอารมณ์แบบนั้นนะฮะแล้วคุณเฉลิมคิดหรือว่า
ใช่
ครอบครัวแบบนี้เนี่ยนะฮะครอบครัวที่มีสมาชิกคนใดคนหนึ่งเป็นเป็นผู้งานเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ย
ครับ
อืม
คุณเฉลิมพูดเหมือนกับว่าเมื่อเราไปวิสามัญเขาตายแล้วเนี่ยนะฮะครอบครัวเขาขาดรายได้จากคนพวกนี้คือคนพวกนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ก่อการร้ายเพื่อเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวนะฮะ
อืม
คนพวกนี้กลับบ้านหรือเปล่าคุณเฉลิมรู้หรือเปล่า
อืม
อืม
คุณเฉลิมคิดว่าคนพวกนี้กลับบ้านหรือเปล่า
ครับ
คุณเฉลิมคิดว่าคนพวกนี้เนี่ยคือหาเงินเลี้ยงครอบครัวหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมฮะหลายคนไม่ได้กลับบ้านด้วยซ้ำไป
ครับ
นะคุณเฉลิมรู้หรือเปล่า คือย้ำว่าไม่มีใครเอาครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเลยไม่มีใครคิดเลย
อืม
นะฮะทุกคนฟังคุณเฉลิมให้สัมภาษณ์แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะมันสวนทางในอารมณ์แค่นั้นเอง
ใช่
ครับ
ใช่ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่ทำหน้าที่อยู่เนี่ย พอฟังแบบนี้แล้วบอกตรงก็หมดกำลังใจนะ
ใช่
เขาอุตส่าห์ทำหน้าที่อย่างเต็มที่เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
พอ รองนายกออกมาพูดแบบนี้เนี่ย เหมือนกับอ้าว ถ้าอย่างนั้นทหารเนี่ยผิดหรือไงไปวิสามัญฆาตกรรมเขาอะ
เออ อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
โอ้คุณ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันต้องมันต้องเงียบไปเลยอะ คือถ้าพูดแล้วมีปัญหาก็ไม่ต้องพูดดีกว่า
ใช่ อืม
กลายเป็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจำได้ว่า สองสาม วันที่แล้วเนี่ยพูดในทำนองให้ท้ายตำรวจที่รับตะเอีย
อืม
เออนั่นก็ทีหนึ่ง
อันนั้นก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแล้วนะ
ครับ
ครั้งนี้มาพูดในทำนองให้ร้ายจนเอ่อให้ท้ายโจรใต้อีก
อืม
ก็กลายเป็น กลายเป็นเรื่องที่แบบ อย่าพูดเลยดีกว่า
คือเมื่อวานนี้คนอย่างคุณเฉลิมเป็นรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องการเยียวยาเนี่ยเมื่อวานนี้พูดเหมือนกับให้ชาวบ้านเขารู้สึกว่าเยียวยาด้วยเงิน
ครับ
ใช่ไหมฮะคุณเฉลิมพูดเนี่ยรู้หลักเกณฑ์หรือเปล่ารู้หลักเกณฑ์ของสอบตหรือเปล่า
อืม ครับ
รู้หลักเกณฑ์เหมือนอย่างผู้ว่าในพื้นที่ที่เขาอธิบายให้ชาวบ้านฟังหรือเปล่าว่าคือคือคนที่มาก่อเหตุก็ตั้งใจกระทำรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้จนวิสามัญตายเนี่ยคนเหล่านั้นจะไม่ได้เงินเยียวยา
อืม
ไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
ไม่ได้แม้กระทั่งครอบครัวด้วย
เออ
นะฮะแล้วคุณเฉลิมบอกว่ายังไงอะเยียวยาคำว่าเยียวยาอาจจะไม่ไม่ได้เป็นตัวเงินเยียวยาด้านจิตใจเยียวยายังไงอะ เออคุณเฉลิมพูดแก้เกี้ยวหรือเปล่า
เออเออ
คุณเฉลิมพูดพลาดไปจากเมื่อวานนี้หรือเปล่า
อืม
นะฮะ
ความจริงในเรื่องเยียวยาด้านจิตใจก็ไปปลอบโยนไปช่วยเรื่องการทำศพอะไรต่างๆ
อันนี้ไม่ต้องพูด
เออไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องพูด
พูดหรอกคือไม่จำเป็นเขาทำอยู่แล้ว
ใช่
อืมอืม
นะฮะโอ้โหคุณเฉลิมต้องคิดว่าคนคนพวกนั้นเนี่ยฆ่าครูตายนะ
ใช่
ฆ่าครูตายนะ
แล้ววันนี้มีผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ก็พบนะฮะ
ครับ
โดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยนะฮะ พิสูจน์ไปแล้วห้าศพนะฮะห้าจากสิบหกศพมันก็มีหลักฐานชัดเจนว่าคนเหล่านี้เนี่ยเคยไปก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
อืม
ในหลายพื้นที่นะฮะ
อืม
ที่เหลือเนี่ยยังตรวจสอบไม่เสร็จอันนี้มันก็บ่งบอกอยู่แล้ว
อืม อืม
ว่าเขาไปก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วเรื่องของครอบครัวที่คุณโหนกพูดเนี่ยเมื่อวานนี้ข่าวก็ออกมานะครับว่าครอบครัวที่ไปรับศพมาเนี่ยทั้งสิบหกศพบางครอบครัวยังไม่รู้เลย
ครับ
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าคนในครอบครัวลูกหลานตัวเองเนี่ยไปก่อเหตุแบบนี้
ใช่
ใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรกับการกระทำของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่ามันชัดเจนว่าคนในครอบครัวเขาน่ะไปทำแบบนี้ไง
ครับ อืม
ใช่ไหม คือพอคุณเฉลิมพูดออกมาแบบนี้มันมันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา
ใช่
และไม่ถูกเรื่องด้วย
ระวังนะฮะว่าการไปพูดแบบนี้ให้ชาวบ้านเมื่อวานนี้เขาเข้าใจว่าคนร้ายเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเป็นล้านๆเนี่ย
อื
อืม
โอ้มันจะกลายเป็นว่าอีกหน่อยเนี่ยไม่รู้อาจจะเฮ้ย
ม
ไปทำแบบนี้ได้ ทำแบบนี้เป็นอะไรไปครอบครัวมึงก็ได้
อืม โอ้โหยิ่งใหญ่ไปใหญ่เลยทีนี้
ใช่ไหมฮะ เออมันมันอาจจะสื่อสารอะไรแบบต่อยอดกันไปในทางที่ถลำลึกไปกันใหญ่
อืม
เออเพราะว่า
นะคือบางอย่างไม่ควรจะพูด
เออเพราะว่าคำว่าเยียวยาเนี่ยคนเขาฟังเนี่ยเขาก็เข้าใจถึงตัวเงินเพราะว่าที่
ใช่ฮะ
อืม
ผ่านมาอย่าลืมว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ใช้วิธีการเยียวยาด้วยตัวเงินมาโดยตลอด
ถูกต้อง
อืม
ดังนั้นพอครั้งนี้พอพูดคำว่าเยียวยาปุ๊บคนก็นึกถึงเงินละจะมาบอกทีหลังว่าไม่ใช่เงินเขาก็เข้าใจเป็นอย่างอื่นไปซะแล้ว
ครับ
นะฮะ
วันนี้นักข่าวถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะท่านท่าน
ครับ
สุกำพล
สุกำพลนะฮะ คุณสุกำพลก็ตอบนะก็ตอบเรื่องการชมเชยตอบเรื่องการเฝ้าระวังนะว่าอาจจะมีการเอาคืน
ครับ
อืม
แก้แค้นแต่พอนักข่าวถามถึงเรื่องการเยียวยาปุ๊บคุณสุกำพลรัฐมนตรีบอกเลยว่าประเด็นนี้ผมไม่อยากพูด
อืม
อืม
ท่านยังรู้เลย
อืม
ประเด็นนี้ผมยังไม่อยากพูดอย่างหนึ่งก็คือว่า เออมันไม่ใช่หน้าที่ของทหารด้วยให้คนอื่นเขาพูดไปนะฮะ
เออเออ
เห็นไหมฮะ แต่คุณเฉลิมแบบโอ้โหกระโดดกัดเข้าใส่และหมับเลย
ไปเต็มที่เต็มตัวเลย
มันมันเร็วเกินไป
อืม
นี่
มันไม่ใช่กาลเทศะที่จะมาพูดเรื่องนั้น
ครับ
อ่าเราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ ห้า ชุด อายุ สามถึงห้า ปี อัตราดอกเบี้ย ห้าจุดห้า ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นเก่า เปิดจองซื้อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นักลงทุนทั่วไปเปิดจองซื้อวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาท ดับเบิล เอ จึงเชิญชวนผู้สนใจร่วมสร้างมูลค่าเพิ่มให้เงินออมของคุณกับหุ้นกู้ ดับเบิล เอ พร้อมร่วมสร้างความสุขสู่สังคมอย่างยั่งยืน สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดห้าเก้า ดับเบิล เอ Hotline คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน